ไปแล้วครับ เด็กอ้วนครับ เด็กอ้วนวิ่งเล่นบอลครับ บอลโยคะครับ วันนี้ฝนตกถูกใจแก้วตาเลยครับผม โคลนเยอะครับ วิ่งเล่นน้ำฝนเลยครับ คอกใหม่ก็เพิ่งเสริมคอกได้นิดหน่อยครับ ก็เล่นทั้งคอกเล่นทั้งลูกบอลเลยครับผมแก้วตา ฝนยิ่งจะตกด้วย โอ้โห ถูกใจเขาเลยครับผม ไปแล้วครับ ชอบใจครับ วันแรกมากลัวลูกบอลครับ พอเดี๋ยวนี้เริ่มกล้าเล่นแล้ว โอ้โห หงายท้อง ลูกบอลมาวันแรกไม่กล้าวิ่งเล่นครับ กลัวบอล พอมาวันนี้ตัวเท่าลูกบอลแล้วครับ เล่น สงสัยกลัวลูกบอลนะครับ ลูกบอลมันใหญ่ครับ ใหญ่เกือบเท่าตัวเขา แล้วเขาก็ชอบเล่นชอบท้าทายเนี่ยครับ ไปแล้ว อย่าเหยียบ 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 แตก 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 อย่าเหยียบ ชาย แน่ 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 ยกขา ยกขาเร็ว ป๋า ยกขา อย่าเล่น อย่าเตะ อย่าเตะ มันสิแตก แตกของลูก ลูกก็อยากเล่น แม่ก็อยากเล่นแล้วครับ แม่ก็จะไปเหยียบช่วยลูกแล้ว สงสัยเขานึกว่าเตะปุ๊บก็ไปกินวิตามินนะครับ เหมือนที่ลูกเขาทำ แต่อันนี้คือฝนตกแล้วครับ ฝนตกก็โยนบอลให้แก้วตาเล่น ไม่ได้ฝึกอะครับผม เอาง่ายๆ ก็ให้เขาเล่นครับ วันนี้เอามาให้เขาเล่นครับผม ไม่ได้เอามาฝึก สงสัยแม่เขาจะนึกอะครับ นึกว่าแบบฝึกเหมือนที่แก้วตาเคยทำอะครับ ก็เลยไปช่วยเตะซะเลย จ้องนะครับ ไปแล้ว เล่นด้วยกลัวด้วยครับ โอ้โหล้ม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  เล่นแรงครับแก้วตา เล่นไปเล่นมาก็จะเริ่มกลัวลูกบอลเองครับ <laughs> ตามภาษา พอเล่นบอล เด้งเด้งมากก็กลัวบอลนะครับวิ่งหนีพอเริ่มหายกลัวก็วิ่งไปเล่นใหม่ เล่นบอลโยคะเหมือนแก้วตาออกกำลังกายเล่นโยคะไปด้วยเลยครับเด้งไปเด้งมาครับ ตัวแก้วตากับลูกบอลนี่ก็จะเท่ากันแล้วครับ เจอคอกใหม่เข้าไปครับ สูงกว่าแก้วตาครับ รอบนี้แก้วตาปีนออกไม่ได้แน่นอนครับ ก้อนแก้วไม่มาเล่นแล้วครับ ไปเล่นดินแล้ว คอกฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็ยังเป็นไม้ไผ่เหมือนเดิมครับผม ยังไม่ได้ทำครับ ก็ทำไปทีละข้างครับ นักกีฬาครับ แก้วแก้ว นักกีฬาเตะบอลโยคะ ไปนู่นแล้วครับ ตามไปดูก่อนครับผม เล่นวันละนิดครับผม วันละนิดจิตแจ่มใส อย่างน้อยไม่ได้ออกไปข้างนอกก็วิ่งเล่นในคอกก็ยังดีครับ ออกกำลังกายครับ ถ้าออกไปข้างนอกนี่สุดกว่านี้แน่นอนครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมานี่แล้ว แม่ก็จะเตะ ลูกก็จะเตะครับ แม่เขากลัวลูกครับ กลัวลูกเป็นอันตรายครับผม เขาเลยเคาะงวง เคาะงวงนี่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะครับผม ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ไหนครับ แต่ว่าเมื่อกี้ก็เหมือนกับเขาเป็นห่วงลูกครับ เป็นห่วงแก้วตาครับ คุณแม่เดือนฉาย กลัวแก้วตาจะเล่นเป็นอันตรายครับ ก็เลยเคาะเตือนลูกไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับผม ดูครับ หางชี้เลยครับ แก้วตาหางชี้เลยครับ <laughs> หางชี้ตรงนะครับผม โดนแม่ดุไปหนึ่งที จ๋อยไปเลยครับผม แม่เดือนฉายก็เป็นห่วงแก้วตาครับ ท่าประจำของแก้วตาครับ ครับผม คลิปนี้ก็จบไปก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ